ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กรายการคลินิกเกษตรโปรวัน ตอนนี้ผมอยู่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ อยู่ในแปลงพริกของพี่พี่ สวัสดีครับ
ครับผม
ของพี่ชื่ออะไรครับ
นายพรชัยบุษบันครับ
บุษบันที่นี่อยู่ที่ไหน
ครับ อยู่ที่บางจะอ้ายหมู่เจ็ดตำบลมะขามอำเภอมะขามครับ
โอเค จังหวัดจันทบุรี
ครับ
เอ่อได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ของโปรวัน
ครับผมโปรวัน
โดย รู้จักโปรวันได้ยังไง
รู้จักมีมีเพื่อนแนะนำมาใช้ครับ
ของคุณนวลพันธ์
ครับนนพันธ์ครับ
เข้ามาแนะนำ
ครับผม
นะฮะก่อนหน้านั้นของนวลพันธ์เอาไปใช้กับ
ทุเรียน
ทุเรียนลำไย
ค่ะ
ทุกอย่างดีหมด ก็เลยมาแนะนำให้พี่พรชัยใช้
ครับผม
นะฮะก่อนหน้านั้นใช้อะไรไปบ้างนี่
เมื่อก่อนเราใช้ของที่ยาข้างตลาดครับ พวกนี่ครับ ยาฆ่าแมลงพวกของอาบาบ้างของนี่บ้างนะ
ครับ
ของคาร์โบซัลแฟนบ้างพวกนี้ครับนะ
ก่อนก่อนหน้านั้นเคยทำพริกมาแล้วอยู่แล้วถูกไหมครับ
ทำมาแล้วครับ
อ่าทำมากี่หลายกี่ปี
ทำมาหลายปีครับ เป็นสิบปีแล้วแต่ไม่ได้ผลเท่าเท่าปีนี้ครับผม
เท่ากับปีนี้ ที่ที่ได้ผลจริงๆเนี่ยได้ผลเพราะอะไร
เพราะใช้ยาของโปรวันโปรทูนี่ครับ
อ๋อใช้โปรวัน
ครับผม ครับ
ฉีดไปเบ็ดเสร็จเนี่ยของพี่วันชัยเนี่ยใช้ใช้โปรวันเนี่ยไปกี่ครั้ง
เพิ่งฉีดไปสองครั้งครับ
สองครั้งพริกนี่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้สามเดือนกับห้าวันครับ
สามเดือนกับห้าวัน สังเกตว่าหลังจากที่ฉีดโปรวันแล้วมันเป็นยังไง
ใบดอกลำต้นของมันจะเขียวดีครับ ดอกนี่ออกตลอดเวลาครับ
เขียวดี ดอกนี่มีอยู่ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ออกอยู่รายวันเลยมีทุกข้อเลย
ครับ มีทุกข้อเลยครับ
นะเห็นว่าเริ่มเก็บไปแล้วเหรอครับ
เริ่มเก็บไปทีแรกครับ
ขอบแรกเก็บไปแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเก็บไปได้น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยกิโลครับ
ร้อยกว่าโลราคามันเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบร้อยกว่าโล โอ้ ก็เป็นหมื่นแล้วสิ
ครับผม
ใช่ไหมฮะเออทุกๆปีเนี่ยเวลาที่เราทำพริกเนี่ยนะฮะปกติแล้วพริกมันจะออกดอกที่อายุประมาณสักหกเจ็ดสิบวัน
ครับผมสองเดือนสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนอ่าสองเดือนกว่าอันเนี้ยเริ่มออกดอกแล้วงั้นก็จะเริ่มเก็บ
ครับ ครับ
ในขอบขอบที่แล้วเนี่ย ที่เวลาเก็บเนี่ยเก็บได้ประมาณเท่าไหร่ ในปีปีที่แล้ว
ปีแล้วก็ได้ประมาณชุดแรกก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับห้าหกสิบโลเต็มที่แล้วครับ
อ่าแต่ปีนี้ชุดแรกได้ร้อยกว่าโล
ครับ ครับผม
ถือว่าผิดตา
พีตา
ใช่ไหมฮะ แล้วดอกทุกวันนี้ก็ยังออกอย่างต่อเนื่อง
อ่าสม่ำเสมอครับ สม่ำเสมอครับผม
ใช่ไหมฮะ เวลาการฉีดรู้สึกมีความสบายใจไหมกลิ่นเกิน
ครับสบายใจปลอดภัยด้วยครับ
ปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในบริเวณแถวนี้เนี่ย มีใครใช้โปรวันบ้าง
ยังไม่มีใครใช้ครับ
มีพี่พรชัยใช้คนแรกเลย
ครับผม
แล้วชาวบ้านเขาได้มาดูบ้างไหมเนี่ย
ก็มีครับคนคนที่มาเก็บพริกชุดนี้เขาดูว่าทำไมใช้ยาอะไรบ้าง
มันถึงได้เม็ด
ครับ
สังเกตว่าเม็ดใหญ่กว่าปกติไหมของพริกขี้หนูเนี่ย
เม็ดใหญ่
ใช่ไหมฮะโดยปกติมันจะไม่น่าขนาดนี้ใช่ไหมเพราะเม็ดมันจะนิดเดียวนิดเดียวเพราะเมื่อเม็ดมันใหญ่น้ำหนักมันก็มากขึ้น
ครับผม ครับ นิดเดียว มากขึ้น
ใช่ไหมฮะอันนี้ของพี่มาอยู่ อันนี้แปลงอยู่ข้างๆเหรอ
ครับ
ครับผม
ของพี่ทำอะไรอยู่
ปลูกทุเรียนปลูกพริกเหมือนกัน
ปลูกพริกเหมือนกัน
ครับ
งามแบบนี้ไหม
ไม่ไม่งามแบบนี้
ไม่งามแบบนี้
ฮะ
ถ้าอย่างนี้เมื่องามแบบนี้ อยากจะเปลี่ยนใจไหม นะมันก็จะพัฒนาแบบนี้ นี่คือความสำเร็จของผลิตภัณฑ์โปรวัน
ครับ
นะครับ แล้วสำคัญก็คือเราไม่มีสารพิษ
ครับผม
มีความปลอดภัยนะคนกินก็สามารถเอาไปเอาไปกินโดยสะดวกใจสบายใจนะครับ แล้วพริกออกมาดกแบบนี้ คาดว่าปีนี้ผลผลิตมากขึ้นไหม
มากขึ้นครับ
นะฮะมันจะออกดอกอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับสำคัญก็คืออย่าฉีดบ่อย
ครับผม
โปรวันนี่เดือนหนึ่งแค่ครั้งเดียวนะครับแต่เมจิกมิราเคิลเนี่ยถ้าจะให้ดอกสม่ำเสมอก็ฉีดสามารถฉีดอาทิตย์ละครั้งได้
ครับ
แล้วพี่ก็เอาแร่เอาแร่เสริมไปทุกครั้ง
ครับ
บวกแร่ไปใบจะแข็งนะฮะแล้วก็ถ้าไม่อยากให้มันเกิดพวกเพลี้ยเนี่ยก็สามารถเอาเบียมโปรฉีดนะสิบวันครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ถ้าจะเอาปลอดภัยชัวร์ๆเวลาฉีดแช่น้ำตอนเช้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วตอนเย็นเอาเฉพาะน้ำใส เวลาพ่นให้หงายใต้ใบ
ครับ ครับผม
นะฮะอาการพวกใบหงิกใบกูดจะไม่เจอเลยเท่าที่ผมทำมาจะไม่เจอเลยนะครับครับ
ครับ
นี่เป็นบทสรุปนะครับของการใช้กับพริกในแปลงของพี่พรชัยที่อำเภอมะขาม ถามจริงๆ หลังจากใช้โปรวันไปเห็นความมหัศจรรย์มันไหม
ครับอาจารย์ครับ เกษตรอาจารย์จริงๆครับ
มหัศจรรย์จริงๆใช่ไหมอ่ะอันนี้เชื่อเลยใช่ไหมเพราะทำกับมือ
ครับครับ เชื่อเลย ครับ ครับกับมือเองครับ
นะฮะ เออโอเค มีโอกาสได้บอกข้างๆบ้านให้ใช้ด้วยนะนะครับ
ครับผม
วันนี้คลินิกเกษตรโปรวันก็ต้องขอขอบคุณพี่พรชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ให้มาเยี่ยมชมนะแล้วเราจะเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องว่าความมหัศจรรย์ของโปรวันในพริกในอำเภอมะขามเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้คลินิกเกษตรโปรวันก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ